สวัสดีครับ ผมแจ็ค เจ เอ พี นะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ หลังจากห่างหายกันไปสักพักนะครับ วันนี้กลับมารีวิวเจ้า Honda CRV สองจุดศูนย์E ปี สองพันเก้า คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเจ้าของเดียวป้ายแดง ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ภาษีต่อถึงปี หกแปด แล้ว ภายในเป็นเบาะหนังสภาพดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยเวลาเราซื้อรถเข้ามา เรามีการตรวจสภาพกันอย่างไรบ้าง และคันนี้มีสภาพเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันครับ มาครับ เรามารีวิวกันแบบ uncut เหมือนเดิมนะครับ คันนี้นะครับ Honda CRV นะครับ สองจุดศูนย์E นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ หลังจากที่ผมเดินดูรอบๆ ไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย เรื่องสีนี่ผมเอาจริงๆนะ ผมให้ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เนี่ยมันจะมีรอยแค่หินดีดแบบเล็กๆน้อยๆนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ กันชนด้านล่างเนี่ยมันจะมีรอยเยอะหน่อยนะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจัดการเก็บงานให้นะครับ คันนี้บอกเลยว่ามีประกันชั้นหนึ่งมาด้วยนะครับ ก็ทะเบียนให้ไปด้วยนะครับคันนี้นะครับได้เลขสามตัวด้วยปกติตอนนี้เลขสามตัวก็ขายกันเป็นหลักหมื่นแล้วนะอย่างน้อยๆยังไงก็ต้องมี สองหมื่น สามหมื่น ต้องมีนะครับยาง Pirelli นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับดอกหนาตึบ ดู โชว์คุ้มค่านะครับได้ไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วยางก็มีหมื่นสองหมื่นแล้วครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับสภาพสีโดยรวมเนี่ยด้านข้างนี่แทบไม่มีรอยเลยก็เจ้าของเก่าก็ดูแลนะอย่างเงี้ยมันมีเป็นรอยหินดีดนะครับก็เอาสีมาแต้ม เนาะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะนะครับ รอบๆนะครับ เดินดูโอ้สีสวยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองเป็นเรื่องของว่าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสมากซื้อไปใช้งานอ่ะคันนี้เอาจริงไม่ต้องเก็บสีก็ก็ใช้งานได้เลยเนาะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะครับทั้งหมดหนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดนะครับสี่จุดเลยนะครับกันชนหลังก็จะมีรอยแบบนี้เนี่ยมันเป็นรอยจากการเก็บของแหละผมว่านะยกของขึ้นยกของลงเก็บอะไรเงี้ยเนาะ เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ ไฟท้ายสภาพสวยงามคันนี้เป็นขับสี่นะครับ ก็เป็นตัว E ก็เป็นขับสี่อยู่แล้ว All Wheel Drive นะครับตัวยางยี่ห้อเดียวกันทั้งสี่เส้นเลยนะครับมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะครับสีฝั่งนี้ก็จะมีรอยแบบนี้ เนาะ นี่เดี๋ยวจะการเก็บงานให้นะครับ โอเคเราแอบให้ดูด้านข้างแบบนี้เดี๋ยวเก็บสีมาให้ก็สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เป็นรอยใช้งานทั่วไปนะครับไม่มีการชนหนักแต่อย่างใดเนาะ ในเรื่องภายนอกก็รีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับว่าเวลาเราซื้อรถเข้าเนี่ยเรามีการคัดสภาพรถอย่างไรบ้างไปครับ มาครับเรามาดูฝั่งประตูคนขับนิดนึงอึ๊บ สิ่งแรกเลยถ้าจะดูโครงสร้างเราก็ต้องดึงประตูฝั่งคนขับดูอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเนาะ ก็เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับ สวยสดซับเดิมสีเดิมหมดเลย นะครับ รถสีขาวบางทีถ้าเกิดดูผ่านกล้องผมไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นเม็ดอาร์คชัดไหมนะครับเพราะว่าผมดูจากผ่านหน้าจอของกล้องเนี่ยมันมองไม่ค่อยชัดนะครับแต่เวลาผมไปตัดคลิปตัดอะไรเนี่ยผมเห็นเออมันก็เห็นชัดดีนะ อึ๊บ คันนี้เข้า B-Quik ด้วยนะจ๊ะนี่ซับสีเดิมนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีสีพ่นซับไม่มีสีพ่นทับตัวสติกเกอร์เนาะน็อตประตูนะครับเดิมๆจากโรงงานอย่างนี้นะครับคันนี้เนี่ยมีแค่ล้างทำสีอย่างเดียวเรายังไม่ได้บิ้วเนาะ ต่อมาต่อมาประตูด้านหลัง คันนี้เนี่ยผมแอบเห็นว่าฟิล์มเป็นลามิน่าเลยครับฟิล์มอย่างเดียวต้องมี เจ็ดพัน ถึงหมื่นนะรถใหญ่นี่ มีจุดเว้าสีด้วยนะครับสำหรับคันนี้ใหญ่มากใหญ่มากนะครับอย่างนี้ถ้าเปิดมามีเว้าสีอย่างนี้ข้ามเลยนะครับเติมแน่นอนไม่มีการพ่นซับสีแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูประตูสี่บานก่อนนะครับจะได้ไม่งง มาประตูฝั่งคนนั่ง เวลาผมเนี่ยกล้องไม่รู้มองเห็นชัดไหมนะครับเราจะเห็นว่าตามมุมเนี่ยมันจะมีเหลืองๆนิดๆอย่างเงี้ยผมถ้าเจอซื้อรถสีขาวผมเห็นอย่างเงี้ยผมสบายใจเลยนะเดิมแน่นอน นะครับ ปึ๊บ นี่เม็ดเดิมจากโรงงาน นะครับอยู่ครบดึงไล่มาให้ดูเลย นะครับครบๆชัดๆแบบนี้นะครับก็ประตูฝั่งนี้ก็เดิมนะครับเดิมเดิมไปแล้วสามนะเดี๋ยวเรามาดูประตูบานนี้หน่อย ด้านหลัง เมื่อกี้มีจุดเว้าสีอยู่ที่แถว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 ตรงนี้เนาะ แถวแถวตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราดึงพร้อมกัน เนี่ยนี่นะครับ ถ้าเขาว่าประตูสี่บานซับเดิมหมดนะครับ อันนี้โครงสร้างเดิมๆเลย อ่ะ ประตูสี่บานเราเช็คหมดแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เก็บขอบยางนี้ให้เรียบร้อยก่อน มาดูด้านหลังกันนิดนึง คันนี้มีฝาปิดท้าย ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าที่ปิด ห้องเก็บสัมภาระนะครับบางทีเวลา ใส่อาหารด้านล่างเนี่ยหรือใส่รองเท้าเนี่ยมันจะมีกลิ่นนะครับบางคนก็ซื้อแผ่นตัวนี้มากันเอาไว้เพื่อไม่ให้ห้องไม่ให้กลิ่นจากด้านหลังเนี่ยทะลุไปที่ห้องโดยสารนะครับว่าสามารถยกได้นะครับเปิดหรือว่าถอดเก็บได้เนาะ ถอดเก็บได้อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเรามาดูที่น็อตฝาท้ายนิดนึง ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยนะครับ ทั้งสองข้างเนาะโช้คฝาท้ายนี่เหมือนเจ้าของใหม่เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาเนี่ยโช้คอยู่ในสภาพที่ดีเลย นะครับไม่ย้วย อึ๊บนี่ แข็งแรงอึ๊บ ไม่ดีดด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวดูแผ่นพลาสติกตรงนี้นิดนึงก็มีรอยนิดหน่อยเนาะตรงนี้ นิดนึง นะครับก็โดยรวมถือว่าโอเคเลย อึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ลูกค้าคนที่ซื้อจริงๆอาจจะชอบการรีวิวรถแบบผมเพราะว่า มันจะทำให้เหมือนคุณมาดูรถด้วยตัวเอง สำหรับใครที่ไม่ค่อยได้ไม่ไม่ได้ซื้อเข้ามาดูก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับ นี่เปิดมาเนี่ยเครื่อง สองพัน จะเป็นแบบนี้นะครับเครื่องมันจะดูเล็กๆหน่อยเครื่องตัวเดียวกับ Accord เลยนะครับเปิดมาห้องเครื่องเนี่ยผมยังไม่ได้ดูฝากระโปรงนะผมเห็นแบบข้างในสีห้องเครื่องแห้งๆไม่เงาแบบด้านๆอย่างเงี้ยผมชอบมากนะครับชอบมากอีกอย่างหนึ่งคันนี้ดูน็อตฝากระโปรงซะก่อน เดิมสนิทเลยนะครับหมายความว่าคันนี้ไม่เคยมีการถอดน็อตสักชิ้นเดียวนะครับไม่เคยทำสีเลย ในส่วนของภายในนะครับก็อาจจะมีเก็บสีภายนอกมาบ้างนะครับเคยเก็บใช้คำว่าเคยเก็บมาบ้างแต่เดี๋ยวเราจะจัดการเก็บให้ใหม่หมดอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้โครงสร้างกับภายนอกเราเคลียร์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในกันหน่อยดีกว่าว่าภายในสภาพสดแบบไหนไปครับมาครับหลังจากเราเปิดประตูฝั่งคนขับแล้วนะครับก็พวงมาลัยนะครับมีรอยแบบนี้เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจะการเก็บงานให้นะครับโลโก้ตัวนี้เปลี่ยนเป็นโลโก้ H แดงแล้วนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะครับมีระบบ cruise control นะครับปรับเครื่องเสียงอยู่ฝั่งนี้เนาะแล้วก็ ตัวเกียร์นะครับตัวนี้ไม่มี paddle shift นะครับก็เป็นเกียร์ ตาม standard ของ Honda เลยแต่เจ้าของเก่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาดใหญ่มาให้แบบ เข้ารูปสวยงามเลยนะครับก็เชื่อมเน็ตต่อ YouTube ได้เลยนะครับ มาดูที่สภาพเบาะหน่อยเป็นภายในเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเบาะคนขับ สิ่งที่จะต้องทำสำหรับเบาะคนขับนะครับที่ผมจะต้องไปแก้ไขให้ลูกค้าก็คือตรงนี้เนาะก็จะมีรอยยับบ้างนะครับเพราะว่าต้องนั่งทับเนาะเวลาขึ้นรถขึ้นอะไรต้องนั่งทับนะครับแล้วก็ฝั่งคนนั่งให้ดูสภาพเบาะ โอ้โห ตุยตุยอย่างนี้ตุยซื้อ นะครับอวบๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ Honda ชอบเสียตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็ปกติมันจะกดไม่อยู่นะคันนี้ก็จัดการทำมาแล้วแสดงว่าเจ้าของเก่าดูแลจริงๆนะปกติมันจะเก็บไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็หาสไลด์อึ๊บอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ปกติจะเสียทุกคันนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยมีพรมเข้ารูปมาให้ด้วยนะครับ มาดูฝั่งด้านหลังหน่อยเบาะคนนั่ง โอ้โห ใหม่มาก ดูสิ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยการที่เรารีวิวแบบนี้มันทำให้ลูกค้าได้เห็นทุกจุดจริงๆนะครับว่าเออ เจ๋งว่ะ เจ๋งจริง อึ๊บตรงนี้ดึงมาได้ปุ๊บอ่าไปที่วางแก้วนะครับ ก็ไม่จริงๆก็ไม่อยากให้ให้เด็กนั่งนะเผื่อมันหักมันอันตรายนะครับที่เท้าแขนต่างๆก็อยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับเบาะด้านหลังก็อยู่สวยงามนะครับ สภาพภายในนี่สวยจัดเลย นะครับคันนี้เนี่ยเจ้าของเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สเนาะกุญแจเนี่ยครบเลยนะครับเดี๋ยวดูกุญแจก่อนกุญแจอยู่ไหนนี่กุญแจ กุญแจมีทั้งหมดสามดอกเลยนะครับ ให้มาสามดอกเลยนะครับมีดอกพับแล้วก็ดอกไขดอกหนึ่งหักอันนี้ดอก ดอกดอกที่เป็นดอกไขอย่างเดียวเนาะคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองแสนสี่พัน โลนะครับมือเดียวป้ายแดงโอ้เสียงลำโพงนุ่มๆนี่จอ Android อ่าในส่วนของตัววิทยุนะครับเป็น Android แบบนี้เลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปเนี่ยเลือกได้ Google Map นะครับวิทยุอย่างนี้นะ YouTube นะครับแต่คันนี้ไม่ได้เชื่อม Wi-Fi อยู่ก็เปิดเพลงฟังได้เลยนะครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มละนะครับตอนนี้มันขึ้นออฟไลน์อยู่เนาะประมาณนี้ภายในสวยสดแบบนี้เลขไมล์มือเดียวอ่าเลขไมล์สองแสนโลมือเดียวป้ายแดงนะครับก็รถปีสองพันเก้านะครับปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ สิบเก้าก็รถประมาณสิบห้าปีนะครับสิบห้าปีวิ่ง สองแสน โลตกปีหนึ่งวิ่งหมื่นกว่าโล นะครับก็ถือว่าน้อยจัดๆแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้ดูแล maintenance ตลอดรับรองว่าขับดีแน่นอนนะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าตรงนี้ก็พับไฟฟ้าได้เลยเนาะประมาณนี้นะครับก็ถือโดยรวมว่าใช้งานดีนะครับเป็นรถรถยอดนิยมคันหนึ่งแล้วก็ประวัติดีๆแบบนี้แนะนำว่าอย่าพลาดครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวกับเจ้า Honda CRV นะครับ สองจุดศูนย์ อี นะครับปี สองพันเก้า นะครับอย่างที่บอกนะครับคันนี้เนี่ยคือเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาเรายังไม่ได้เก็บงานใดๆนะครับก็มีล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้นนะครับแล้วก็มารีวิวก่อนนะครับลูกค้าจะได้เห็นสภาพเดิมๆนะครับจากเจ้าของเดิมว่า รถประวัติเป็นยังไงสภาพเป็นอย่างไรโครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับก็ ยืนยันกันนิดนึงนะครับกับเจ้า Honda CRV นะครับ สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันเก้า เลขไมล์ สองแสน โลมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับราคาพิเศษ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนเดิมนะครับสนใจสอบถามข้อมูลนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง นะครับหรือ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ห้า หก หก ห้า สาม กับแจ็ค เจ เอ พี นะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับประวัติดีๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับและป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับยังไงอย่าลืมนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับเจ้า Honda CRV ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า